สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Am Channel ค่ะ ว้าว วันนี้ก็มีน้องๆ FC นะคะ ส่งรูปวาด fan art นะคะ เข้ามาให้พี่อ้อมใน Facebook นะคะ รูปแรกนะคะ ส่งมาจากน้องธัญญาค่ะ ว้าว มีเหมียวซังแบล็กกี้แล้วเจ้าแมวดำอยู่ด้วยนะ น่ารักจังเลย รูปต่อไปนะคะ ส่งมาจากน้องอาซึโนะนะคะ ว้าว ในรูปมีน้องอาซึโนะกับเจ้าแมวโมโมะจังอยู่ด้วยนะอู้น่ารักจังเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องๆ รูปวาดน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันในเกม Roblox กันเหมือนเดิมค่ะ กับด่านที่ชื่อว่า meepcity นะคะ ซึ่ง meepcity นะคะ ก็เป็น part ที่ 7 แล้วนะคะ ที่พี่อ้อมทำนะคะ และตอนนี้นะคะก็มีเทศกาลอีเวนต์ Kids Choice Award เข้ามาค่ะ เอาละค่ะ จะมีอีเวนต์อะไรที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูด้วยกันเลย กิจกรรมอีเวนต์นะคะใน meepcity นะคะ ก็จะให้เราค่ะ ไปตามหาสลามให้ครบทั้ง 3 ขวดด้วยกันนะคะ ก็จะมีในร้านพิซซ่าค่ะ ในด่านสตาร์บอลนะคะ แล้วก็ใน pet shop ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาสลามด้วยกันเลย ว้าวว้าวดูสิแบล็กกี้ ว้าว ที่เมือง meepcity แห่งเนี้ย ทุกๆอย่างอ่ะกลายเป็นสลามสีเขียวไปหมดเลยนะ ว้าว เพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้าง มาสิ วันนี้เราจะไปตามหาสลามด้วยกันนะยาฮู โอ้น่าสนุกจุงเบย ฮ่าฮ่าดูสิ บ่อน้ำตกปลา กับน้ำตกอ่ะ ยิ่งกลายเป็นสลามสีเขียวเลยนะ ฮิ สยิมกึยจริงๆเลย ว้าว พี่อ้ามฮะ แบล็กกี้ชักจะสนุกแล้วนะคะเหมียว นั่นน่ะสิไปเดี๋ยวเราเข้าไปตามหาสลามกันเลย อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ร้าน pet shop กันก่อนนะคะ ว้าว อู้หูนั่นไงขวดสลามขวดที่หนึ่งขวดแรกของเราค่ะ เก็บเลย ว้าว ว้าวได้แล้วอู้ดูสิพอเก็บได้อะสลามกระจายตัวเหมือนน้ำพุเลยนะ ไหนๆก็มาแล้วขอดู pet shop หน่อยสิว่ามีอะไรออกใหม่ให้เจ้าเรดของเราบ้าง เดี๋ยวเราจะซื้อเครื่องแต่งตัวนะคะ ให้กับเจ้ามิฟของเราค่ะ ว้าว โบนี่ก็น่ารักกันเนี่ยเหมือนโบทักซิโดเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนให้เจ้าเรดของเรานะคะ ว้าว น่ารักจังเลยเรดขอบคุณนะคะพี่อ้าม ไม่เป็นไรจ้ะเรด <laughs> เพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปตามหาสลามกันต่อเถอะนะ ไปเร็ว มา ตามฉันมาเลยนะ ได้เลยได้เลยออมแอมมาเลย เดี๋ยวเราเข้าไปในโซนของเดอะพลาซ่ากันก่อนนะคะ อะไรเพื่อนๆ ตามมาเลย วันนี้แหละ เราจะปฏิบัติการเก็บสลามให้ครบเลย มา เราเข้าร้านพิซซ่ากันก่อนเลยนะ อะไรเพื่อนๆมาเลย ว้าว นั่นไง ขวดสลามขวดที่2อยู่หลังเคาน์เตอร์พิซซ่านั่นเอง ว้าว ขอเก็บก่อนนะ เก็บแป๊บ ว้าว ได้แล้วขวดที่2เย้ ท้องร้องแล้วว่ะหิวข้าวแล้วว่ะ เดี๋ยวเรามากินพิซซ่ากันก่อนนะคะ หน้าเปปเปอโรนีนี่ เดลิเวอรี่ บริการถีบ3ล้อส่ง มาเลย มาเพื่อนๆ มานั่งกินพิซซ่ากันเถอะ หยำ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  อร่อยจุงเลยอ่ะ นานๆทีจะได้กินพิซซ่าในร้าน meepcity นะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้กินนานแล้ว ใช่แล้ว อร่อยจริงๆนะ ไปะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปตามหาสลามกันต่อดีกว่านะ แล้วเข้าไปในโซนของ Town กันต่อเลยนะคะ ไปกันเลย ว้าว ว้าว แบล็กกี้ เรดพร้อมไหม พร้อมค่ะพี่อ้อม พร้อมค่ะเหมียว ไปกันเลย เอาละค่ะ ตอนนี้เราจะเข้าไปในด่านของ Star Ball กันแล้วนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวเรามาลองดูซิ เจอแล้ว Slime World ก็คือในด่านของ Lollipop เก่านั่นเองนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Slime World แล้ว เอาละ โอ้โห <laughs> คนเยอะจริงๆเลยเนี่ย ทุกคนต่างหลั่งไหลกันเข้ามาด่านนี้นะคะ เพื่อจะมาเก็บเจ้าขวดสลามกันค่ะ เฮ้ยเฮ้ย ขอฉันไปหน่อยดิ อ้อยอ้อยอย่าชน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อแถวต่อแถว เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงดาว เฮ้ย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 เลื่อนเลื่อนไม่นะ เฮ้ยลาก่อย โอ้ย จมบ่อสลามไปเลย เรามาต่อกันที่ยกที่2กันเลยนะคะ กลิ้งไปเลย ว้าวฮู้ กลิ้งไปเลยพ่อสอนไว้ ฮ่าหลบหน่อยหลบหน่อยขอทางหน่อยอ๋อเวเฟอร์พวกเนี้ย มันมินเมมากๆเลยนะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเกือบร่วงเกือบร่วงเฮ้ยเฮ้ยเวเฟอร์เวเฟอร์ฮึบฮึบฮึบโอ้โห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 เฮ้ยระวัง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 นะเพื่อนๆระวังฮึบ เฮ้ยยัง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 รอเวลาจังหวะนี้แหละไปเลยโอ้โห ฮึบ ฮึบโอ้โหกระเด้งกระดอนมาถึงแล้วนั่นไงขวดสลามขวดที่3ของเราเย้ อู้เก็บได้แล้วนะคะว้าว ว้าวเก็บดาวด้วยกลิ้งกลับมาฮ่า เอาละค่ะเดินหน้ากันต่อเลยนะคะ เราจะไปเก็บดาวดวงที่3กันต่อนะคะเฮ้ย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 อุ้ยเวเฟอร์พวกนี้นี่เฮ้ยน่ากลัวจริงๆข้างล่างก็เป็นบ่อน้ำสลามเขียวอือเลยอ่ะเฮ้ยสยิมเกยจริงๆเลยเฮ้ยระวังฮึบ ได้แล้ว ฮึบ อีกนิดเดียวนะคะ เย้ โอ้กลิ้งไปเลย จังหวะนี้แหละเฮ้ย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 ติดติดติด ไว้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 เฮ้ยเฮ้ยแล้วดิแล้วดิ ฮึบ เฮ้ยยังไม่ได้อีกเหรอเนี่ย เฮ้ย ฮึบได้แล้วค่ะ เอาละไปเลย เย้ ว้าว ว้าวเรดของเราจะหน้าตาเป็นยังไงนะว้าวน่ารักจังเลยเรดอุ้ย เจ้ามีของเรากลายเป็นตัวสลามแล้วนะคะอ๋อโหพี่อ้อมฮะสลามสีเขียวอือนะคะเนี่ยเหมียว นั่นนะสิแบล็กกี้ <laughs> สีเขียวสะท้อนแสงด้วยนะว้าวน่ารักจังเลยอ่ะมีของเธอ ใช่ meepcity น่ารักจังเลยนะเนี่ยปะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะตามฉันมาเลยว้าวดีใจจังเลยโรงเรียนปิดเทอมแล้วว้าว โอ้อยากกินไอศครีมจังเลยอะ <laughs> หน้าร้อน ร้อนๆอย่างนี้ก็ต้องกินไอศครีมหน่อยเป็นยังไงล่ะรสมิ้นท์วานิลาแล้วก็สตรอเบอรี่ ของโปรดเลยนะเนี่ย น่าไม่ เธอก็ร้อนเหมือนกันเหรอพิงกี้มากินไอศครีมด้วยกันนะ โอ้กินเร็วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เลียไม่กี่ทีก็หมดแล้ว อ้าวหวัดดีเพื่อนอ๋อหวัดดีอมแอมมากินไอติมด้วยกันไหมได้เลยได้เลยฉันกินไปหลายคนแล้วนะ ใช่อากาศมันร้อนมากเลยนะ สวัสดียูจินเป็นยังไงบ้างเธอก็มากินไอศครีมร้าน meepcity เหมือนกันเหรอ โอ้ ใจตรงกันเลยนะเนี่ย <laughs> ปะนี่วันนี้ฉันจะชวนเพื่อนๆไปเที่ยวที่บ้านนะเอาละค่ะน้องๆเดี๋ยวเรามาซื้อเฟอร์นิเจอร์กันก่อนนะคะ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีค่ะซื้อเฟอร์นิเจอร์นะคะเอ๊มีอะไรใหม่ๆเข้ามานะว้าวตู้สลามค่ะเฮ้ย แต่ว่าพี่อ้อมไม่อยากได้อ่ะ พี่อ้อมอยากจะได้เตียงสลามนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราซื้อเตียงสลามกันดีกว่าเฮ้ย <laughs> สยิมกรีจริงๆเลยเนี่ยเอ๊ะต่อไปซื้ออะไรดีนะว้าวแจกันดอกกุหลาบค่ะโอ้น่าจะสดชื่นนะเนี่ยหวานจังเลยอ่ะ ซื้อหนึ่งอันแล้วกันนะเอ๊ะต่อไปจะมีอะไรเนาะ ไหนซิไหนซิอู้มีเตียงหัวใจค่ะว้าว อู้น่ารักจุงเลยเดี๋ยวเราซื้อไปหนึ่งเตียงนะคะ นี่เลยค่ะ ได้โอกาสเปลี่ยนเตียงใหม่แล้ว เอ๊มีอะไรอีกนะว้าวนี่เป็นกระดานเขียนข้อความนะคะอู้เครื่องออกกำลังกายค่ะว้าว เดี๋ยวลองซื้อไปหนึ่งอันนะไว้ออกกำลังกายที่บ้านนะคะ ว้าวในส่วนของห้องน้ำอู้มีตู้อาบน้ำใหม่ค่ะว้าวจัดไปเลยจัดเต็มอ่างอาบน้ำเป็ดนี่ <laughs> โอ้โหมีโถส้วมสลามด้วยเฮ้ยไม่ไหวจะเคลียร์เลยนะเนี่ย <laughs> ยังไม่ซื้อดีกว่านะคะ อ๋อ เจ้าเรดนี่ยังไม่เลิกสะท้อนแสงอีกเหรอเนี่ย <laughs> เอาล่ะเพื่อนๆตามมาเลย ฉันจะพาพวกเธอไปเที่ยวบ้านฉันนะ โรงเรียนปิดเทอมทั้งทีอ่ะต้องมาฉลองกันหน่อยแล้วนี่เลยว้าวแบล็กกี้ดูสิบ้านของเราอ่ะยังมีสลามสีเขียวเกาะเลยนะ <laughs> น่ารักจังเลยอุ๊ยคุณแม่บอกว่าฝากรดน้ำต้นไม้ด้วยว้าเกือบลืมไปเลยนะเนี่ย มามาเพื่อนๆเดี๋ยวฉันขอรดน้ำต้นไม้ก่อนนะเดี๋ยวคุณแม่ดุ <laughs> โอ้เนี่ยฉันน่ะไม่ได้รดมาหลายวันแล้วนะเนี่ยต้นไม้เฉาแล้วอย่างนี้ต้องใส่ปุ๋ย EM หน่อยแล้วนะเนี่ย <laughs> ขอรดน้ำต้นไม้แป๊บนะ ว้าวดูสิกระถางต้นไม้ยังมีสลามเกาะอยู่เลยอะ <laughs> ขอรดอีกฝั่งหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวคุณแม่กลับมาจะได้มีต้นไม้สวยๆไว้อวดคุณแม่ไง ทำตัวให้มีประโยชน์นะหลังจากปิดเทอมแล้วนี่ฉันน่ะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะ นี่ปิดเทอมแล้วก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ตกแต่งบ้านใหม่นะ นี่เพื่อนๆหิวแล้วใช่ไหมล่ะ มากินพิซซ่าที่บ้านฉันเลยนะพิซซ่าที่บ้านฉันน่ะ delivery เลยนะกินได้เต็มที่ไม่จำกัดเลยนะ <laughs> ตามสบายเลยนะเพื่อนๆมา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 เพื่อนๆมาอาบน้ำกันว้าวอามแอมเฮ้ยบ้านเธอดีจังเลยนะเนี่ยมีอาบน้ำเป็ดด้วย <laughs> มาเลยอาบด้วยกันเลย กลิ่นอโรมาเธอละพี่จริงๆเลยนะเนี่ย ห้องอาบน้ำฝักบัวน้ำสะอาดเย็นสดชื่นอู้เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเข้ากันมาเยอะอย่าเยอะ <laughs> ตู้แตก <laughs> เฮ้ยใจเย็นใจเย็น <laughs> ว้าวอาบน้ำแล้วก็สบายตัวนะมาเพื่อนๆมานอนพักกันก่อนนะ ยำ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 ฮ่าสบายจุงเบย อ๋อ นี่อ้ำแอมโอ้พิงกี้นี่ฉันยูจีนนะอย่ามัวแต่นอนสินี่เพื่อนๆอ่ะเขาชวนไปตกปลากันนะอ้าวเหรอเดี๋ยวรอฉันออกกำลังกายแป๊บหนึ่งก่อนนะฮึเอ้ย up and down up and down ฮึบโอ้โหแข็งแรงเอ้ยพร้อมที่จะไปตกปลากับเพื่อนแล้วอุ๊ย ซื้อเตียงสลามมาเกือบลืมไปเลยขอนอนแป๊บนะโอ้โหนุ่มนิ่มเด้งดึงจริงๆเลยนะเนี่ยบลักกี้ว้าวพี่อ้อมฮะสบายจริงๆเลยนะคะเหมียวฮิไม่อยากจะลุกเลยนะเนี่ย ว้าวแต่ต้องไปตกปลากับเพื่อนๆนะ วันนี้เพื่อนๆเป็นไงโรงเรียนปิดเทอมแล้วอ๋อฉันสอบเสร็จแล้วนะนี่ฉันก็กำลังจะสอบเสร็จเหมือนกันล่ะเฮ้ย แต่ฉันน่ะ เลิกสอบมาหลายปีแล้วนะ <laughs> อ๋อดีใจด้วยนะ <laughs> อ๋อดีใจด้วยนะเพื่อนๆปิดเทอมคราวเนี้ยได้เที่ยวกันสนุกเลยนะ <laughs> ว้าว เอาละค่ะน้องๆเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยของพวกเราในคราวนี้สนุกกันไหมล่ะเตรียมพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่อ้อมด้วยนะวันนี้ต้องลาไปก่อนละบ๊ายบาย